เอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่เกม Raft Survival EP ที่ 3 นั่นเองนะครับผมซึ่ง EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยครับผมสู้
ไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วบ่ทันได้กดไลค์กดติดตาม ไปกดก่อนเด้อสูอย่าหาว่าบ่เตือน
ซึ่งผมได้เข้าไปในเกมวันแรกแล้วผมก็ได้ทำการฟาร์มของเพื่อหาทรัพยากรในการเอาชีวิตรอดของผม และผมก็ได้จะเก็บไม้แต่ผมนั้นโยนตะขอไม่โดนผมก็เลยต้องมาเก็บถังข้างหลังก่อน เพราะว่าถังนี้เก็บขึ้นมาแล้วคุ้มแน่นอนผมขอบอกซึ่งในระหว่างที่ผมทำการฟาร์มของอยู่ผมก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่าในเตาของผมไม่มีไฟผมก็เลยนำไม้ที่เก็บได้มาใส่เพื่อจุดไฟผมก็ได้กลับมาฟาร์มของต่อผมก็ได้รู้สึกว่าผมหิวน้ำขึ้นมาผมก็เลยเดินมาหยิบน้ำจากเครื่องกรองน้ำของผมแล้วก็ทำการดื่มน้ำจากนั้นก็หยิบน้ำจากทะเลขึ้นมาต้มใหม่เพื่อกินในภายหลังและผมก็ได้รู้สึกหิวผมก็เลยเดินมาหยิบปลาและนำปลาที่มีลงไปย่างใหม่ จากนั้นก็เปิดกระเป๋าแล้วหยิบปลาที่ย่างเสร็จขึ้นมาแล้วก็กินเพื่อประทังชีวิตของผมไปอีกวันและในเวลาที่เหลือผมก็มาฟาร์มของเพื่อเพิ่มทรัพยากรให้กับเราก่อนที่ฟ้าจะมืดพอตกเย็นผมก็ได้รู้สึกว่าผมนั้นง่วง และผมก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน สวัสดีเช้าวันใหม่ที่แสนสดใส และผมก็ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อมาทำอาหาร จากนั้นผมก็ได้นำไม้มาเติมที่เตาของผม และเดินมาเครื่องกรองน้ำเพื่อจะเก็บน้ำมากินซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกได้หิวน้ำผมก็เลยดื่มน้ำเข้าไปหนึ่งแก้วจากนั้นผมก็ได้เดินมาที่ทะเลเพื่อเก็บน้ำมาเติม และในระหว่างนั้นที่ผมกำลังคาบของเรือของผมก็ได้มาชนเข้ากับภูเขาลูกหนึ่งซึ่งเป็นภูเขาที่ลูกใหญ่มาก และมันก็ดีเลยครับเราจะได้โอกาสขึ้นบนเกาะเพื่อไปหาของเพิ่มเติมและในขณะที่ผมกำลังเดินขึ้นมาสำรวจบนเกาะผมก็ได้ไปพบกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรและผมก็คาบขวานหนึ่งอันเพื่อจะมาตัดมันดูว่ามันคือต้นอะไร และผมก็ได้ทำการตัดมัน ผมก็ได้มาเป็นผลอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ได้ไม้มาเป็นจำนวนมาก และผมได้ลัดเลาะมาทำไหล่เขา ตามผมก็ได้เหลือบไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร และผมก็ได้เดินเข้าไปสำรวจระยะใกล้ จึงได้รู้มันเป็นบ้านหลังเล็กๆที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ และภายนอกมันก็มีผลไม้ต่างๆเช่นแตงโม แล้วก็สับปะรดผมก็ได้เก็บไปและผมก็ได้ทำการเดินขึ้นมาสำรวจบนบ้าน และผมก็ลองกดดู จึงได้รู้ว่ามันคือร้านค้าที่เราสามารถนำของมาแลกได้ แต่ผมไม่มีของที่จะมาแลก เพราะผมก็ไม่ค่อยจะมีของ ซึ่งของที่มันแลก ก็มีแต่ของที่หายากทั้งนั้น ผมก็เลยลองขวานฟันดู และในขณะที่ผมดื่มน้ำผมก็เหลือบไปเห็นไอ้ฉลามมันมางับแพงผม ผมก็ได้หยิบหอกขึ้นมาแทงเข้าไปที่หัวกระบาลมัน และมันก็หนีไป และในตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมนั้นง่วงนอนและเหนื่อยมาก ผมก็เลยต้องขอตัวไปนอนพักสักหน่อย และในเช้าวันใหม่ผมก็ได้ตื่นขึ้นมาเปิดกล่อง เพื่อเช็คของผม ว่าเราจะสามารถนำมาทำอะไรได้บ้าง และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการมายืนตกปลาที่ริมทะเล และผมก็ตกได้ปลามา และตอนนี้เราก็ได้เนื้อปลามาแล้ว และผมสามารถที่จะนำเนื้อปลาเหล่านี้ไปทำเป็นอาหาร ในวันนี้ครับ และจู่ๆเจ้าฉลามก็มางับแพงผมไป จึงทำให้ผมเสียพื้นที่ในการจับจ่ายใช้สอยไปเป็นจำนวนมาก และผมก็ได้ทำการขึ้นมาตัดต้นไม้บนเกาะ เพื่อหาทรัพยากรเพิ่มเติม เพราะตอนนี้ทรัพยากรในทะเลของเราก็มีจำนวนน้อยลดลงเรื่อยๆ และในขณะที่ผมเดินมานั้น ตาผมก็ได้เหลือบไปเจอกับไอ้เจ้ากระทิงดุตัวหนึ่ง มันไม่ใช่กระทิง นั่นมันคือหมูป่า และมันก็ได้ทำการมาโจมตีผม และผมก็ได้ทำการสู้กับมัน แล้วก็ทำให้ผมนั้นตายไปในที่สุด และในตอนนี้ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว ผมขออนุญาตนอนเพื่อเก็บเอาแรง เพื่อเราจะได้หนีจากเกาะนี้ ในวันพรุ่งนี้ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการบังคับเรือของผมให้ออกไปสู่ทะเลอันกว้างใหญ่อีกครั้ง และผมก็ได้ทำการปรับหัวเรือ เพื่อให้ลมนั้นตีเรือผมออกจากเกาะนี้ และแล้วผมก็ได้ทำการออกจากเกาะนั้นอย่างปลอดภัย และในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอหยุดการเอาชีวิตรอดไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน raft EP ที่ 4 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ